ผู้รู้อะครับรู้เยอะก็แบบว่าเอ้ยทำไมไม่พร้อมทำไมมึงถึงลงอะไรเงี้ย
อืม
ทั้งที่ว่า รอบๆตัวเราอะ แรงกดดันทุกอย่างมันอยู่ที่เราไงครับ
เฮ้ยรีบลงไปดิพี่โอ้โหมาถึงขนาดนี้แล้ว
คุณรู้ไหม บรรดาไทยมุงพม่ามุงแรงงานต่างด้าวมุง
อืม
เหมือนดูคอนเสิร์ตเล็กๆไม่ใช่คือเด็กก็รอดูพวกเขาทำงาน
เชียร์ อืมอืมอืม
ผมว่าทุกอย่างมันเป็นแรงกดดันที่อีกอย่างผมพูดเลยนะในฐานะเคยอยู่เนี่ย การที่ลงไปช่วยเหลือคนแรกด้วยระยะเวลาเนี่ย
อืม
เรายอมรับเลยว่าเราไม่มีความรู้เรื่องแก๊สไข่เน่า
เอาแน่นอนก็เพราะ
ในขณะเดียวกันนะผมถามเลยเถอะ บริษัทที่รู้ดีอ่ะ
อืม
วิศวกรก็ดีผู้การก็ดีอยู่ในแอเรียนั้นน่ะทำไมคุณไม่มาบอกเจ้าที่เลยอ่ะ
ไม่ได้บอก เขาไม่รู้หรือเปล่าพี่
ผมก็คิดอย่างที่คุณพูดอ่ะ
โอ้เพราะว่าผมสังเกตดู
เฮ้ยแต่เจ้าหน้าที่เขาน็อกถึง4 คนเขาน่าจะรู้แล้วนะ
เขารู้ว่าน็อกไหม
จริงๆผมสันนิษฐานนะครับเพราะว่าผมเคยไปเคสไฟช็อต
เป็นไง
ฮะ
นะครับถ้าเห็นคลิปแรกของผมเนี่ยผมจะบอกผู้รับเหมาเลยว่าให้คุณถอดปลั๊กเครื่องสูบน้ำออกซะ
ถูก
นะครับแล้วผมก็บอกว่าถ้าให้ลูกข่ายผมลงแล้วไปเสียชีวิตเพิ่มคุณจะทำยังไงถ้าเป็นเหตุไฟช็อตแต่ตอนนั้นคือ
ถ้าเกิดเป็นไฟรั่ว
ใช่
ประเมินเบื้องต้นนะครับ
เบื้องต้นเห็นก่อน
ไม่รู้ว่ามีก๊าซอะไรอยู่ข้างในนะครับ
ว่า เออจริงเพราะใช่พี่เพราะว่าถ้าคนไฟช็อตมันจะต่อกันเป็นพืช
ถูกต้อง คือตอนแรกเนี่ยพวกเขาไม่ได้สนใจเรื่องก๊าซอะไรหรอกแต่เขากลัวเรื่องไฟช็อต
เบื้องต้นมันต้องคิดอย่างนั้นอยู่แล้วถูกต้องกระแสไฟรั่วถึงร่วงขนาดนั้น
ถูกต้อง เขาถึงต้องให้ไปตัดกระแสไฟแล้วเพราะมันมีน้ำไง
อือฮึอือฮึ
คือสิ่งที่ตาลพูดเนี่ยมันเป็น basic เลยของการตรวจสอบข้อมูล
อืม เบื้องต้น
แต่อย่างที่คุณพูดอ่ะกั้งก็คือมีคนเข้าไปคอมเมนต์แล้วมีการแชร์กันต่อไป
มันเยอะนะ
และไอ้ผู้ที่รู้ดี
รู้ดีรู้ดี
โดยเฉพาะรู้เฉพาะทฤษฎีอ่ะเยอะมากในประเทศไทยอ่ะ
ทำไมไม่เอาไอ้นั่นลงไปได้ยังไงอันตราย
ไม่ทำไมไม่มีอุปกรณ์ไม่มีถังออกซิเจนไม่มีไอ้นู่นไอ้นี่นั่นทำไมไม่ตรวจสอบข้อมูลก่อนลงทำไม
เออเออเออ เออเยอะแยะเลย
ผมบอกคำเดียวเลย
มา บางคนนี่บางคนนี่โพสต์ภาพไอ้นี่มาด้วยนะ
โอ้ย
ขั้นตอนในการเผชิญเหตุเออ
นักวิชาการ เยอะมากขอบอกผมบอกว่าไอ้ข้างล่างเป็นลูกเป็นโคตรเง่าคุณไหมล่ะ
เออ เออ
วินาทีนั้นเรายอมรับเหมือนที่ผมยกตัวอย่างเมื่อเคสคราวที่แล้วว่า สึนามิเมื่อก่อนคุณรู้จักมันไหมล่ะ
ไม่มีทางอ่ะ
แล้วแก๊สไข่เน่าเนี่ย คุณรู้ไหมผมเก็บสถิติในประเทศไทย ครั้งนี้คือครั้งที่4ของประเทศไทยที่คุณเกิดมาและรู้จักแก๊สไข่เน่า
มีคนแล้วมีคนเสียชีวิตเพราะแก๊สไข่เน่า
ที่มีคนเสียชีวิตครั้งแรกเนี่ยอยู่ในเขตอุตสาหกรรมระยอง
อืมอันนั้นชัดเจนมาตาพุทธ
มาบตาพุดนิคมทั้งหลายนี่เกิดจากโรงงานนั่นคือแก๊สรั่วเป็นแก๊สไข่เน่ารั่วนะ
แก๊สล้วนๆที่เขาใช้ประโยชน์ในนั้นนะ
ตายทั้งหมด16ศพ
โอ้โห
เขาเรียกเป็นแก๊สเงียบมากเป็นภัยเงียบ คนที่ตาย4คนข้างล่างเนี่ยผมบอกคุณแล้วไม่มีสภาพเก่งเลย
ไม่มีอาการไม่มีช็อกไม่มีอะไรเลย
ลงไปปั๊บสูบเข้าไปปั๊บแล้วน็อกหลับไปเลย
โอ้โห เอาละเดี๋ยวช่วงนี้ต้องเบรกกันสักครู่ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมานั่งคุยกันเพราะว่าหลายสิ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวนี้โซเชียลมีเดียมันไว น้องๆเนี่ยเขาทำงานเสร็จเวลาเขาโพสต์เขาอะไรเนี่ยเขาเห็นชัดแล้วคนที่เข้าไปคอมเมนต์เนี่ยเดี๋ยวจะถามเขาซิว่าหาคำตอบจากน้องเขาว่าช่วยอธิบายให้ไอ้คนที่มาเม้นต์เนี่ยว่า
ใช่
คุณเข้าใจในขนาดไหนนะครับอย่างน้อยเนี่ยจะได้ทราบขั้นตอนว่าเขาทำงานในขนาดไหนแล้วก็ถ้าเกิดเป็นผมอะผมน้อยใจอะผมไม่ทำละผมเลิกถอดเสื้อเลยไม่เอาละเงินไม่เอาละไม่
เดี๋ยวเจอกันเบรกหน้า
ตาลเนี่ยเขามีงานทำเป็นเรื่องเป็นราวเป็นผู้จัดการแต่เขาถ้าเขา ไอ้สิ่งที่เขาประทับใจในวัยเด็กที่เขามาเป็นอาสาเนี่ยถ้าเรื่องเหล่านี้มันขัด
นิดนึงเขาเลิก
ความศรัทธาของเขาแล้วเขาเลิกเนี่ย โหถ้าเป็นศาสนาเนี่ยคุณบาปมากเลยนะผมบอกให้ไอ้คนแม้แต่คุณใช้วาจาในการพูดสิ่งที่ไม่ดีออกมาเนี่ยนะครับเดี๋ยวติดตามต่อในเบรกสุดท้ายครับ
ใช่
พบของฝากครบครันในที่เดียวพรทิพย์ภูเก็ต บนเนื้อที่กว่า 3 ไร่ ทั้งโชว์รูม และโรงงานผลิตอาหารทะเลแปรรูปปรุงสมุนไพรเพื่อสุขภาพ ด้วยการต้อนรับอย่างอบอุ่น และสินค้าคุณภาพกว่าพันรายการ อร่อยกับแกงไตปลาปรุงสำเร็จน้ำพริกกุ้งเสียบปลาข้าวสารอบกรอบก้าหยีเผาสูตรโบราณ ผลิตภัณฑ์ประเภทหมู อาหารทะเลแห้ง ผลไม้อบแห้ง ขนมพื้นเมืองในกล่องชิโนโปรตุกีสและอีกมาก อีกทั้งยังเป็นศูนย์โอท็อปและศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง มีการอบรมพนักงานอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้เป็น The Best of Thailand Souvenir Shop หนึ่งเดียวในโลกที่พรทิพย์ภูเก็ต สวรรค์แห่งความอร่อย พรทิพย์ภูเก็ต ถนนเฉลิมพระเกียรติร9บายพาสภูเก็ต และพรทิพย์พรีเมียม ในปั๊มปตท สาขาบ้านพร ห่างจากอนุสาวรีย์ 3 กิโลเมตร โทร 076 261 555 พบของฝากครบครันในที่เดียวพรทิพย์ภูเก็ต บนเนื้อที่กว่า 3 ไร่ ทั้งโชว์รูม และโรงงานผลิตอาหารทะเลแปรรูปปรุงสมุนไพรเพื่อสุขภาพ ด้วยการต้อนรับอย่างอบอุ่น และสินค้าคุณภาพกว่าพันรายการ อร่อยกับแกงไตปลาปรุงสำเร็จน้ำพริกกุ้งเสียบปลาข้าวสารอบกรอบก้าหยีเผาสูตรโบราณ ผลิตภัณฑ์ประเภทหมู อาหารทะเลแห้ง ไม้อบแห้ง ขนมพื้นเมืองในกล่องชิโนโปรตุกีสและอีกมาก อีกทั้งยังเป็นศูนย์โอท็อปและศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง มีการอบรมพนักงานอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้เป็น The Best of Thailand Souvenir Shop หนึ่งเดียวในโลกที่พรทิพย์ภูเก็ต สวรรค์แห่งความอร่อย พรทิพย์ภูเก็ต ถนนเฉลิมพระเกียรติร9บายพาสภูเก็ต และพรทิพย์พรีเมียม ในปั๊มปตท สาขาบ้านพร ห่างจากอนุสาวรีย์ 3 กิโลเมตร โทร 076 261 555
สมาคมนักเรียนเก่าภูเก็ตวิทยาลัย ร่วมกับสพว 19/21 เพชรสีฟ้า ขอเชิญร่วมงานศิษย์เก่าภูเก็ตวิทยาลัยครั้งที่ 52 พบกับมินิคอนเสิร์ตนิวจิ๋วและการแสดงอื่นๆอีกมากมาย พร้อมลุ้นรับ iPhone 5s กว่า 10 เครื่องภายในงาน พบกันในวันเสาร์ที่ 5 เมษายนนี้ ณ ลานฟ้าขาว เริ่ม 18 นาฬิกาเป็นต้นไป สำรองบัตรได้ที่ 081-894-6350
กระแสข่าวนะครับเราอยู่กับน้องๆนะฮะ มูลนิธิกุศลธรรมเจ้าหน้าที่มูลนิธิกุศลธรรมแล้วก็อาสานะครับเราคุยกันเรื่องของเหตุที่เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็มีการสูญเสียนะฮะศพเนี่ย ถึง4ศพด้วยกันด้วยแก๊สไข่เน่าที่เราไม่เคยรู้จักนะครับสรุปให้ฟังง่ายๆก็คือตั้งแต่เริ่มแรกก็คือเข้าถึงเผชิญเหตุเนี่ยแค่รู้แค่ว่าคน หมดสติตกแต่ก็ไม่เคยแล้วก็
ตก ตก น่าจะเบื้องต้นคงดูตรวจจากปากท่อเนี่ยน่าจะสลบ
แล้วพอเมื่อกี้นี้เนี่ยพอพี่ก๊อฟไป search ข้อมูลมาเนี่ย
อือหือ
ผมเลยเข้าใจเลยว่า รายที่4เคสที่ 4ของประเทศเนี่ยมันจะเป็นไปไม่ได้เลยที่น้องๆเขาจะ
ใช่ครับ จะรู้
อนุมานเอาเองน้องตาลเนี่ยเบื้องต้นก็ดูแล้วว่าเอ้ย
ถูกต้อง กลัวเรื่องไฟใช่
ไฟฟ้าช็อตหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นอย่าง
เลยให้ตัดนู่นตัดนี่เพื่อปิดนู่นปิดเพราะกลัวเรื่องไฟรั่วแล้วทำให้เจ้าที่ลงไปเคลียร์เนี่ยเกิดมีปัญหา
อือฮึ ครับอืม อืมฮึอืมฮึ อืม
ไม่มีใครรู้แม้แต่พวกเราพวกผมถ่ายภาพผมยังไม่รู้เลยว่าเขาน็อกเรื่องอะไร
อันนี้ตอบโจทย์สำหรับคอมเมนต์ต่างๆที่มาเม้นว่า มีการศึกษาหรือเปล่ามีแก๊สหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่าพวกโม้ไปเรื่อยๆมีเม้นต์ตอนไหนที่รู้สึกแบบสะเทือนใจบ้างไหมตาลแบบว่าเฮ้ยไม่รู้อย่าพูดดีกว่าอะไรประมาณนี้มีไหม
ก็คือพวกที่ ประมาณคือมันจะมีอยู่สองจำพวกนะครับ
อืมอืมอืม
พวกที่เขาทำ อาชีพเดียวกันกับเรา
อ่าอ่า
นะครับนั่นคือเรายอมรับว่าหน่วยงานเขาพร้อมจริงๆอันนั้นเราต้องยอมรับแต่เขาจะไม่ว่าเรานะครับเขาจะ
อืมฮึ อันนั้นต้องยอมรับ
ไม่ซ้ำเติมอ่ะ
พูดแก้วเขาจะแนะนำเรามากกว่านะครับ
อ๋อ
แต่ส่วนไอ้พวกที่ตาสีตาสา
ตาสี
รู้ไม่จริง
มีตังซื้อโทรศัพท์เล่นมีคอมเล่น
<laughs> เออ เออเล่น
รู้ไม่เป็น
ที่บ้านอันนั้นเยอะ
คอมเมนต์ไป
<laughs> นักเลงคีย์บอร์ดนักเลงคีย์บอร์ด
ครับ ครับ
ไม่รู้
อืมอืม
หรอกเขาต้องใช้อะไรแต่กูด่าไปก่อน
แสดงว่าคนที่เข้ามาแนะนำเนี่ยถ้ามีอุปกรณ์จริงๆถ้ามีอุปกรณ์จริงๆเนี่ย
ถ้ามีชุดแรกชุดที
ชุด
่
ที่แจ็คใช้อ่ะ
สุดท้าย ที่ชุดส้มมาเมื่อสักครู่ก็คือหน่วยบรรเทาสาธารณภัยของเทศบาลนครนะถ้าเรามีชุดนั้นที่เราจะสั่งซื้อเนี่ย
ชุด อืม อืม
ไม่มี
จะไม่ไป
แจ็คจะโอจะไม่เป็นไร
อ่ะถ้าถามต่ออีกนิดนึงได้ป่ะ รอชุดนี้มาได้ป่ะเดี๋ยวเราค่อยลง
ก็นะครับถ้ารอชุดนี้มาก็เหมือนอย่างนั้นเลยครับ
คืออย่างนี้ ท่านผู้ชมคุณก้างก็ดีตอบโจทย์ข้อนี้เป็นคำถามที่ดีถ้ารอชุดหน่วยบรรเทา
<laughs> อืม
ก็เสีย
มา
มีความกดดันอะไรบ้างพี่ก๊อฟลองเล่าดิถ้าเกิดตรง
อยู่ดี
ผมพูดแทนเลยเขาได้เลยพวกน้องเขาพูดไม่มันเหมือนผมหรอกผมพูดได้เลยว่า
นั้นเนี่ย อืม ไม่เก่ง
ถามว่าถ้ารอให้พวกเขามาลง
เออ เออ
เพราะอะไรที่เราไม่รอเพราะครั้งแรกมันเป็นข้อมูลที่เขารับแจ้งคือตกบ่อกับสลบ
คาดเคลื่อน อ่ะถามน็อตเลยถ้ารู้ว่าข้างล่างมีแก๊สไข่เน่าอันตรายต่อจิตประสาทจะลงไหม
ไม่ลงครับพี่ ผมไม่ลง
ไม่ลงเหมือนกันใช่ไหม
ไม่มีใครเดินหาความตายหรอก
นี่คือไม่รู้นะพี่นี่คือความไม่รู้เลยนะ
คือพูดกันตรงๆเอาง่ายๆเลยเดี๋ยวผมเรียนผมขอย้ำเป็นครั้งที่ 3
ไม่เคยรู้ว่า
อืม
ผมขอย้ำเป็นครั้งที่3ท่านผู้ชมว่า ผู้รู้ที่เสียชีวิต4คนข้างล่างอ่ะ
โอ้โหไอ้
ยังรู้เยอะกว่าผมอีก
เขาอยู่กับน้ำเสียมากี่ปี
นั่นซับ ไอ้นั่น specialist นะไอ้นั่นถือว่า
ใช่
specialist นะเออ
แล้ววิศวกรหรือ manager ที่เขาคุมอยู่ข้างบนอีกล่ะ
เออ โอ้ตายไม่มีใครรู้เลยสรุปไม่มีเอาอนุมานว่าไม่มีใครรู้แล้วกันแล้วก็ อย่ามาโทษเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆเพราะมันไม่มีจริงถึงมีอ่ะสมมุติถ้ามีจริงๆอ่ะจะใส่ลงไหมพี่ถาม
ใส่ครับพี่
ใช่ใช่ใช่
ใส่
ใส่ใช่ไหม
ใช่ใช่
ครับผม
ผมเชื่อมั่นว่า
ใส่
ใส่ครับ
เด็กเดี๋ยวนี้ซึ่งในอดีตที่ผมช่วยเจ็บเก็บตายคุณกั้ง
อ่า อืม
ท่านผู้ชม สมัยเราอ่ะย้อนไปเมื่อ20 ปีแล้วเราใช้ความเร็วเข้าว่า
อืม ใช่ตัวพรืดลงไปเลย
ไปถึงไม่รถชนกันนี่ไปถึงหิ้วเลย
เออไม่มี
หิ้วปีก เปยังไม่มีเลยสมัยผมมีเปสนาม
เออ มันถึงเป็นอัมพาตเป็นอะไรคอเลื่อนอะไรเลื่อนน่ะ
นั่นไงแล้วเราก็พัฒนาเรียนรู้กันมามีเปตัดเป็นอลูมิเนียมได้รับมาจากโรงพยาบาลเอกชน
อืม ช้อนเลย
ชุดหนึ่งก็เป็นหมื่นนะคุณก้างช้อนล็อกตึก
เออ อุปกรณ์พวกนี้แพงไม่แพงจังวะ
เมื่อก่อนเขายังไม่มีใส่คอหรือเรียกอะไร
เออคอล่า
คอล่า
ผมชอบเขาเรียกไปเรียกเป็นภาษา
คอล่า คอล่าคอล่า
อื่น เด็กมุ้ยที่ไปเรียนรู้เรียน CPR เรียนก็ตรง
นี่น้องๆต้องเรียนกันทุกคนป่ะ
เจ้าน้องตัวเนี้ยที่ปั๊มเดี๋ยวเห็นภาพมาถามเขาดิ
CPR เรียนไหม
กี่ครั้ง
ผมไม่ได้อบรมมาครับเอ้ยผมไม่ได้ เป็น FR
น้องเขาไม่ไปเรียนแต่เขามา
ครับ
อ๋อ
แต่ว่า
จากนครมาจากหน่วย
อยู่นครครับ
มีอยู่หน่วยนครมาก่อนก็รู้ขั้นตอนคือการเข้า
เห็นไหม อยู่อะไรใต้ตึงเหรอ
อยู่
อยู่ก็ไปนครครับ
อ๋อกูไปนคร
อ๋ออยู่ก็ภายนครมาก่อน
เขามีเด็กๆมีประสบการณ์มาแล้ว
เออมีประสบการณ์มาแล้ว
แต่เด็กพวกนี้แม้แต่อาสาเนี่ยอย่างตาหรือน้องเนี่ย
ต้องเข้าอบรมปะอบรมครับเข้ากี่เยอะไหมตั้งแต่มาเป็นอาสาเนี่ยเข้าหลายคอร์สไหม
ลองถามดูดิ
เข้าทุกคอร์สที่เขาจัดฮะทั้งอบรม FR ต่างๆ
เห็นไหม
อืม
เราต้องเข้าครับ
น้องๆเขามีความรู้แล้วไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมาใส่เสื้อกู้ภัยแล้วออกไปช่วย
เฮ้ยบ้าไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมพี่ ระบบนี้ไม่ได้ไม่ได้
คือณวันนี้คุณก้างกับท่านผู้ชมผมเรียนแล้วพูดตรงๆเลยครับถ้าท่านเจออุบัติเหตุกลางถนน
ครับ
และเห็นเด็กมูลที่นั่งทำงานนั่งปั๊มหัวใจไม่ต้องไปไล่เขานะครับ เพราะอะไรนะมั้งเขากลัวว่าเด็กพวกนี้ทำไม่เป็น
<laughs> เออใช่
เฮ้ยทำไมไม่เอารีบไปโรงพยาบาล
จะปั๊มทำไมเลือดเต็มหมดแล้ว
เอ้ยนั่นไปรีบ
เออ เออ
ทุกคนยังมีแนวความคิดโบราณก็คือให้รีบไปโรงพยาบาล
ใช่
แต่เด็กพวกนี้ที่เขาทำอยู่คือ CPR ก็ดีหรือใส่ดามขาหักเขาเช็คก่อนเลยคุณก้างขาหักไม้อาหักดามอะไรนู่นนี่เขาต้องตรวจสอบไม่ใช่รีบ
เฮ้ยคอก็ยังปกติทำไมต้องไปใส่คอล่าก็ยกหน้ายกหลังกระดูกทิ่มปอดอะไรนั่นก็ว่าไปอืม
ถ้ารุ่นผมผมหิ้วเลยผมแบกขึ้นบ่าหิ้ว สุดท้าย ถูกด่าอีกพิการ
อืมก็นั่นแหละ
แต่เขาทำตามขั้นตอนที่เขาได้รับเรียนเพราะอย่างนี้เขามีสพทไอ้สพชซึ่งเป็นสำนักงานพื้นฐานขั้นพื้นฐานใช่ไหมที่พวกคุณรู้
อืม สอง เพื่อ ต้องเรียน
เนี่ยโลโก้ที่ติดเห็นไหม
การแพทย์ฉุกเฉินอ๋อตัวเนี้ยเออฮะเออสพช
นั่นน่ะสถาบันการแพทย์ พวกนี้อาร์มที่เขาติดไม่ใช่ไปแวะซื้อร้านโลโก้แล้วมาติดนะ
เอาเหรออันนี้แสดงว่ามีความหมายทุกอันใช่ป่ะ
เอ้ยเครื่องตัดทางแต่ละตัวเขามีเครื่องหมาย
อ๋อ อันนี้เป็นเครื่องตัดถ่างใช่ป่ะ
ใช่ ท่านผู้ชมกล้องซูมมา
อ่ะกล้องซูมที่หน้าอกหน่อย
โลโก้ที่หน้าอก
Rescue เนี่ยนะ
หน่อยซินั่น
กุศลธรรมตัวนี้เป็นเครื่องตัดถ่างนะ
คือเด็กพวกนี้ที่ติดเนี่ยต้องผ่านการ
ไอ้เครื่องพวกนี้ต้องเรียนด้วยเหรอ
ฝึกครับพี่ต้องใช้คำว่าฝึกเลยใช้ว่าเรียนใช้ว่าฝึกครับ
ต้องใช้ฝึกเลยเหรอ ไปถึงก็จับฟับง่ายไหม
มันไม่ได้ครับ
พรุ่งนี้คุณเอารถมาเดี๋ยวผมให้เขาตัดให้ดู
อ้าวนี่เห็นไหมความรู้
ไม่ใช่
ใช่
ใหม่อีกแล้ว
ทำรู้ไหม
ต้องฝึกเลยเหรอ
เรียนกับซากรถนะเว้ยผมต้องทำเรื่องขอ
ฝึก ฝึก ใช้คำว่าฝึกกับเรียนรู้ครับ ไม่ได้ไปมีใครมาสอนคือใช้คำว่าฝึกจะมีคนที่
คือ
ความชำนาญ
ว่า ใช้ความชำนาญ
ก็มีเจ้าหน้าที่มารถติดคนอัดก๊อปปี้อยู่
เฮ้ยมันมีน้อยคนหนึ่ง
ก็ไปตัด
ผมให้
เรื่อย
จะไปตัดสี่เสาครับจะไปตัดสี่เสาก็ไม่ได้
เครดิตเขาเลยชื่ออ้ำ ไอ้อ้ำนี่เก่ง
ตัดสี่เสาเรากู้ภัยถึงตัดเห็นคนติดแล้วไปตัดสี่เสาพี่จะเห็นไหมครับเสาคานรถเก๋ง
ๆเออ ใช่อ่ะเสาเอ เสาเอเสา
ตัดสี่เสาเรียบร้อยครับคุณรับผิดชอบแทนเจ้าของรถทันทีประกันไม่จ่ายครับ
ผมจะเปิดประทุน ผมขับรถเปิดประทุน
ประกันไม่จ่ายนะครับ
มันมีกฎหมายเข้ามาอีกนะเนี่ยพี่
ครับผม
เฮ้ยผมพูดจำน็อตเลยว่า กรณีอย่างเงี้ยเขาฟ้องมวยที่นะคุณรู้ไหม
ครับ
ตัดสี่เสาได้นะพี่ก็ยกหลังคาออกมาโคตรง่ายเลย
คน อ้าวผมบอกคุณได้ว่าผมเป็นคนขับสมมติรถผมอะมาด้าผมอะ
เออ รถ ติดหน้าอกแล้วเนี่ยเออ
ผมติดผมถูกพวงมาลัยอัด
พวงอะไรอัด
เจ้าน็อตกับเด็กมูลที่
เฮ้ยยกเลย
ไม่แทนที่จะตัดฝั่งนี้โน่นแม่งไปตัดฝั่งนู้น
เออ เออ
แล้วมันเข้ามาฝั่งนู้น
เออ
มันตัดหลังคาหมดเลย
เออก็เปิดประตูให้
แต่กูติดว่ามุมพวงมาลัย
แล้วไงต่อ
มึงตัดหลังคาแล้วมันเกี่ยวอะไรกับพวงมาลัย
เอาก็ดึงออกมาง่ายไง
ทำไมไม่ตัดพวงมาลัยแล้วออกทางประตูล่ะ
เอออันเนี้ยต้องเรียนใช่ป่ะ
อ้าวเห็นไหม
อ๋อ
นี่ที่ผมเกริ่นเพราะอะไรคือสิ่งพวกนี้ ถามมาดูผมเป็นคนแรกที่นำเสนอซื้ออุปกรณ์ตัดถ่าง
ไอเรื่องตัดทาง
ผมบอกคุณให้แล้วผมพูดอย่างไม่อายแล้วสมัยก่อนอุปกรณ์ตัดถ่างไม่ได้เป็นไฮเทคขนาดนี้นะใช้ปั๊ม
ครับเป็นไฮดรอลิก
เดี๋ยวนี้เป็นมือถือเดี๋ยวนี้เป็นมือถือ
ไม่ใช่เป็นเครื่องอยู่นี่
เดี๋ยวนี้เป็นไฮดรอลิกครับเป็นไฮดรอลิก
เดี๋ยว
แต่รุ่นผม
ต้องใช้ปั๊มเหรอพี่
ใช้ลมเนี่ยคนปั๊มก่อน
แล้วก็ค่อยทรุดออกไป
ใช่
ยังมีอยู่ครับรุ่นของพี่ก๊อฟยังมีอยู่
รุ่นผมอะผมของงบของอบจ
แต่เดี๋ยวนี้เห็นว่าสั่งซื้อไร้สายด้วยเดี๋ยวนี้เป็นแบบมือถือชาร์จแบต
เดี๋ยวนี้เจ๋งครับเจ๋งครับ
ทีมโปรเลสคิวพี่ผมเนี่ยเขาจะมีทีมที่
ยอมรับ คุณรู้จักอ่ะที่เขามาดูแลรถแข่งอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่โปรทีมเดียวโปรมิดิกแล้วเขาก็อันนั้นเขารถแข่งเขาต้องเร็ว่เขาก็จะมีแบบไม่ต้องมีสายเสยเยอะ
ใช่ ถูกต้อง ใช แหมที่อย่างนั้นนะเร็วคนแข่ง
เร็ว รถเอารถแข่งเร็วดิพี่
แต่ที่คนตามถนน
<laughs> อ๋อเข้าใจแล้วว่าอ๋อต้องเรียนต้องฝึก
นี่คือโลโก้ แล้วดูต่อไปมันมีโลโก้อะไรอีก
หน่วยกู้ชีพอันนั้นโอ้โหนั่นไปเรียนนี่ด้วยอ่ะฉลาม
ดำน้ำครับ
ประดาน้ำ
ขาว
ประดาน้ำ
ดำน้ำ
บาดาน้ำ
คือตำรวจน้ำเป็นคนฝึกให้เราจะได้อาร์มชุดนี้พวกนี้สามารถดำน้ำได้
ดำน้ำไปทำอะไร
ไม่ใช่ดำเปล่าๆนะไม่ใช่ฟรีสไตล์นะ
ดำไปอันนี้คือดำไปเก็บศพ
ไปเอาศพ
เอาศพ
อ๋อทุกวันนี้ดำเองด้วย
เอาศพไปเอาสมอเรือให้เรือบางทีเขาขอความช่วยเหลือมา
ไปเก็บกู้ เรือ เอาง่ายๆ
สมอเรือหล่น
เข้า
คุณก้างท่านผู้ชม เก็บวัตถุ
ใช่
เพื่อมาเป็นพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ปืน
หลักฐาน ปืนอะไรก็แล้วแต่ที่ลง
รถโครงรถ
มอไซค์
รถมอไซค์ดำ
เจ้าที่ตำรวจไม่มีเจ้าหน้าที่เก็บเหรอฮะ
มอเตอร์ไซค์ คุณว่ามีแล้วเขาทำไหม
จริงๆแล้วมีเหรอ
อ๋อไม่จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่หน้าที่เราอ่ะ
อ๋อแต่ว่า
ถ้าคุณจะเอาหลักฐานมาหน้าที่ใครอ่ะ
หน้าที่ตำรวจดิพี่
ก็นิติวิทยาศาสตร์ไง
ถูกต้อง
อ๋อเราเอามูลที่ไปทำไม
มีดำน้ำไหมก็ที่ติดที่วิทยาศาสตร์มี
ไม่มีครับ
อ๋อก็เลยต้องมาดำน้ำนี้
เราอ่ะก็คือเป็นหน่วยงานเขาเรียกผู้ช่วยเจ้าพนักงาน
อื
เราก็ทำมาให้มาโดยตลอดแล้วทำจนเคยชินเคยชินหมายถึงว่าเจ้าหน้าที่ชินนะ
ม เออก็เป็นหน้าที่เขานี่ใช่เออมูลนิธิ
ชิน มูลนิธิ มูลนิธิ ล่าสุดไปหาศพมูลนิธิ ไปเดินหาศพ
อ๋อกลายเป็นหน้าที่ที่งานงอกออกมา
คือตอนนี้เราต้องแยกแยะท่านผู้ชมครับคำว่าหน้าที่ กับสิ่งที่ต้องทำต่างกันนะ
อืม
หน้าที่
มี job description เลยว่าขอบเขตคุณมีเท่าไหร่แล้วมีกฎหมายรองรับทั้งหมด
ใช่ ใช่ ใช่แต่พวกเขาไม่มีกฎหมายใดๆรองรับคุณรู้ไหม
เห็นว่าประกันสังคมไม่รับ
ประกัน ผมจะโยงมาเรื่องนี้ ผมเข้าร่วมแถลงข่าวในวันนั้นโดยประกันสังคมจังหวัดภูเก็ตเป็นคนแถลงเอง
อือฮึ
เขาแถลงเรื่อง4ศพก่อนว่าแต่ละคนได้ค่าสินไหมอะไรใดบ้าง
อือฮึอือฮึ
ศพแรกเนี่ย ผมจำชื่อไม่ได้แต่ศพแรกเนี่ยทำงานกับบริษัทมา8 ปี เขาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะคุณก้าง
ที่ อือฮึ
คนแรกเนี่ยได้ประมาณ 700,000 กว่าบาท
อือฮึ
ค่าสินไหม
ครับ
ไล่มาเรื่อยๆสุดท้าย อีก3คนเนี่ยเป็นลูกจ้างที่รายวัน
ครับ
ได้ 400,000 กว่าบาท
อืม
ผมยกมือถามในที่ประชุมเลย
ครับ
แล้วเจ้าหน้าที่มูลนิธิที่ได้รับบาดเจ็บ
อืม
ประกันสังคมดูแลอะไรบ้าง
ครับ
เขาบอกเขา มันไม่ได้ครอบคลุม
จริงๆแล้วมูลนิธิส่งประกันสังคมให้น้องๆเขาได้ป่ะพี่
เขาคือประกันสังคมของมูลนิธิมันมีอยู่แล้ว คุณต้องไปเบิกในส่วนนั้นเอง
อ๋อ ส่วนที่ตัวเองบาดเจ็บเองแต่ว่า
ใช่ ซึ่งตัวประกันสังคมเนี่ยในนามของบริษัทมันไม่สามารถที่ครอบคลุม
ประกันของบริษัทเขาไม่มีเหรอพี่
ของเขามีของเขา
แต่ว่าก็ไม่ได้ประกันคนไปช่วย
ก็ไม่ได้ครอบคลุมมาของเรา เขาอ้างว่าอะไรรู้ไหมเขาอ้างว่ามูลนิธิกุศลธรรมเป็นองค์กรไม่ได้หวังผลตอบแทน
อ่า อืม ก็เลยไม่ต้อง
ในเชิงพาณิชย์
เวลาเป็นอะไรก็เลยไม่ต้องอะไรตอบแทน
มึงตายมึงต้องตายเอง
อ๋อ
เพิ่งรู้ไง
เพิ่งรู้อันนี้คราวนี้แล้วน้องจะไปทำประกันได้ไหม
คือตอนนี้เขาพวกเขามีอยู่แล้ว
อืม
ตัวของโอเนี่ยผมคุยกับประธานมูลนิธิแล้วมีประกันชีวิตนะครับ
ครับ อืมอืม
แล้วก็ยังเบิกได้หลายๆอย่างแล้วนอกนั้นมูลนิธิจะรับผิดชอบคือมูลนิธิรับผิดชอบอยู่แล้วเพราะเป็นชีวิตของคนของเราแต่ที่ผมไม่เข้าใจหน่วยงานของรัฐเนี่ย
อ๋อกลาย อืมเออเออ
หรือแม้แต่เทศบาล
อืมอ๋อเทศบาลอยู่เลยเนี่ยจุดเกิดเหตุเนี่ยบ่อน้ำอืม
เข้ามาดูแลอะไรบ้างสิ่งที่ผมได้คุยกับตาล คุณรู้ไหม โออยู่โรงพยาบาลตั้งแต่วันที่เกิดเหตุจนถึงวันนี้คือ 26วันนี้วันที่28 เทศบาลไม่เคยไปดูเหรอ
ครับ อืม
ไปดูแค่วันเกิดเหตุ
ก็น้องกาย
ครับ
นี่น้องคนนี้แอดมิด
นี่
เอาโดนด้วย
ก็แอดมิดมานะ
อ้าวเมื่อกี้พี่ก๊อฟบอกว่ามีอีกสามท่านที่ลงไปช่วยแล้วก็ต้องแอดมิดด้วย
ใช่ อยากเข้าใจผมไม่ใช่มีโอคนเดียวนะ
อยู่แค่ปากท่อ
แค่ปากท่อ
เนาะใช่
นี่แค่ปากท่อ
อันเนี้ยลงน็อตลงน็อตเป็นไงบ้างอาการหลังจากขึ้นมาแล้ว
อันนี้ลง
ยอม
มึนๆเลยมันเปลี่ยนไปเยอะ
คือมัน จนกันทุกวันนี้เปลี่ยนเยอะครับ
รู้สึกตัวว่าไม่เหมือนเดิมเลยเหรอ
ไม่เหมือนเดิมครับรู้สึกว่าเหนื่อยไวหอบ
เห็นว่าไปน็อกที่โรงพยาบาลไปสลบเลยเหรอ
เห็นไหม
ครับผม เนี่ยครับคนที่
แล้วหมอตรวจป่ะ
หมอตรวจหมอให้ออกซิเจนให้ออกซิเจนแล้วก็ให้น้ำเกลือเนี่ยเพิ่งเอาจาก
นี่ผมเพิ่งรู้นะ
แล้วเขาว่าไงบ้างหมอเดี๋ยวก่อนหมอเขาตรวจเบื้องต้นเขาว่าเราเป็นอะไรบ้างที่อ่อนเพลีย
เขาบอกต้องรอดูอาการไปเรื่อยๆครับยังครับ
ยังตอบไม่ได้เพราะเขาหายใจแล้วได้
รอดูอาการทุกคนนะครับ
ทุกคนน่ะผมกลัวมากอย่างโดยเฉพาะน้องเนี่ยผมกลัวมากเลยนะกลัวมันมี side effect หลังจากนี้คือไม่ได้เป็นช่วงนี้คุณก้างนึกออกป่ะ
อืมไปส่งผล
ผมกลัวว่าอีกปีนึงอีก2 ปีเหมือนคนสูบบุหรี่
ถ้างั้นต้องตรวจปอด
กลัวเขามาแล้วเขาจะรู้ตัวแล้วเขามี
ต้องเอ็กซเรย์ปอด
side effect แล้วคือหายใจเหนื่อยง่าย
อืม เหนื่อยง่ายในช่วงแรก
เพราะวันนี้ตอนออกไปบัตรหน้าที่ออกเหตุรับคนเจ็บผมแค่เดินลงจากรถแล้วก็ไปดูคนเจ็บเดินเดินกลับมามาถึงโรงพยาบาลป่าตองก็คือ
ต้องรอดู ครับ
โรงพยาบาลเขาจะรู้จักผมเขาจะทักน้อง
วันนี้
ทำไมหน้าตาแบบนี้ผมว่าผม
ซีดไงโทรมไง
หน้าตาผมก็ไม่ผมก็รู้ตัวแบบดูแบบก็ธรรมดาเขาว่าทำไมหน้าตาน้องไม่ซีดปาก
ไม่สดชื่น
ดูมันเฉยเฉยใช่ไหมมันรู้สึกมันเฉยลงมันไม่
ซีด ใช่ ผมก็
alert ว่างั้นเถอะ
บอกว่าผมก็
ผมกลัวว่าเรื่องปอดกับสมองเนี่ยน่ากลัวนะกัน
อืมอืมอืม มันมีผลนะเนี่ยดูจากพวกเนี้ย
ใช่ ไม่นั่นแหละคุณดูตารางดิ
ใช่เพราะว่า
ของสารเคมีอ่ะ
มันจะเจ็บแสบในตาแล้วมันปอดมันทำลา
โอ้
ยเนื้อเยื่อไงที่เราสูดเข้าไปเนี่ยแล้วก็หมดสตินะฮะก็ถ้าอย่างนั้นต้องดูต่อพี่แล้วอย่างเงี้ยถ้าน้องถ้าน็อตเป็นไรเนี่ยก็ต้องเป็นมูลนิธิที่รับผิดชอบ
ใช่ครับคือตอนนี้เราไม่คาดหวังกับองค์กรใดๆทั้งสิ้นนะผมไม่สนใจทั้ง